แตงกวาอดีตภรรยาเอพศินบอกตอนนี้เป็นทอมรีเทิร์นอยู่เพื่อลูกลั่นเราเป็นเพื่อนตายกัน แตงกวาแจงประเด็นกลับมาอยู่บ้านเดียวกับเอพศินอดีตสามี บอกอยู่เพื่อลูกในบทบาทของพ่อและแม่ พร้อมกับบอกสถานะของตนเองตอนนี้คือทอม หลังจากที่ภาพของการกลับมาอยู่บ้านเดียวกันของเอพศินกับแตงกวาจิราพรอดีตภรรยาทำให้หลายคนร่วมกันแสดงความยินดีกับการรีเทิร์นของคู่รักของคู่นี้นะครับแต่ล่าสุดนะครับเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดนะครับ แตงกวาก็ได้โพสต์รูปชี้แจงโดยบอกว่าเราสองคนอยู่ในฐานะพ่อและแม่ของลูกชาย เป็นเพื่อนตายกันไปแล้ว พร้อมกับบอกว่าตอนนี้ตนเองกลายเป็นสาวหล่อไปแล้ว แตงกวานะครับขออธิบายในโลกโซเชียลนะครับแบบนี้นะครับ เจ้าตัวบอกว่านะครับขออธิบายครับทำไมถึงอยู่ด้วยกันทำไมเลิกกันแล้วต้องแยกทางกันคะ ก็ในเมื่อเราคบกันเป็นเพื่อนกันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ความรักที่มีก็มีให้กันตั้งแต่เริ่มจนวันนี้ก็มีมากขึ้นในฐานะเพื่อน รู้จักคำว่าเพื่อนตายป่ะ ฮ่าฮ่าเขาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตแตงไปแล้ว เขาเป็นทั้งเพื่อนพี่พ่อและพ่อของลูกมีอะไรคุยกันได้ทุกเรื่อง เพราะเขาเป็นคนในครอบครัวค่ะ ปัญหาที่คนอื่นคิดไปเองทั้งหมดมันผิด จะให้มาอธิบายเพื่อให้ทุกคนเข้าใจมันไม่ง่ายนะคะ เอาเป็นว่าทุกวันนี้อยู่เพื่อลูก และแตงกวาไม่มีญาติที่ไหนในกทม ถ้าวันหนึ่งพี่เขาหายไป แตงก็คงลำบาก ฮ่าฮ่าฮ่า อย่างที่บอกแตงเป็นทอมไปแล้ว ซึ่งหลังจากที่แตงกวาได้เผยความรู้สึกและสถานะของตนเองก็ทำเอาหลายคนสะดุดกับคำว่าทอมจึงเข้าไปดูภาพใน ไอ จี กันยกใหญ่ พร้อมกับบอกว่าเป็นสาวหล่อจริงๆ ความรักไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบไหนทั้งหมดก็คือความรักและคือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน